สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไอซ์ อภิษฎาโพสต์ซึ้งความในใจทุกคนรักมึง หวังมากเหลือเกินว่าต้องรอดให้ได้ ท่ามกลางปฏิบัติการค้นหาแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังที่พลัดตกสปีดโบ๊ทลงไปในกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ท่ามกลางความห่วงใยของครอบครัวและคนในวงการบันเทิง ไอซ์ อภิษฎาเครือคงคาเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความถึงแตงโมว่ารีบกลับมานะมึง มึงคือคนที่กูมีความหวังมากเหลือเกิน ว่ามึงต้องเอาชีวิตรอดได้ไม่รู้ทำไม นับตั้งแต่วันที่มึงรถคว่ำวันนั้นเราเจอกันตอนเช้าทำงานด้วยกันและเป็นวันเกิดกู 4 เมษากูกลับบ้านตอนกลางคืน เห็นเจ้าหน้าที่กำลังช่วยรถคันหนึ่งคว่ำอยู่บนถนนทางผ่านกลับบ้าน คิดว่าโหคนขับเป็นไงนะ พอถึงบ้านก็แอบคิดในใจอีโมเปล่าวะ เอาไงดี โทรไปหาก็คือมึงจริงๆ แต่มึงก็รอดมาได้ และข้อความสุดท้ายเราเพิ่งคุยกันเมื่อเดือนที่แล้ว งานรับปริญญามึงกูบอกว่ากูดีใจแทนพ่อมึงนะ และเราบอกรักกันและกูอยากบอกมึงว่าไม่มีใครลืมมึงเพียงแค่มึงหันมามึงก็จะเจอกู ทุกคนรักมึงอยากให้มึงกลับมา เห็นว่าคนเขารักมึงแค่ไหนกลับมานะเพื่อน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ